มาสบายดีทุกคนมื้อนี้ก็มาปั่นข้าวหน้าเจ้าของเลยมื้อนี้ บ่หลายหน้าเจ้าของหน้าสามสี่ไห้นึง ได้ซ้ำนี้ละ ปั่นก็ประมาณครึ่งชั่วโมง ก็ได้สิได้อยู่ฮอดสามสิบเป่าอยู่บ่เนี่ย ก็ได้สามสิบเป่าก็ถือว่ามันหลายละปีนี้ เนาะ <laughs> เบิ่งส่งนี่ปีแล้วนี่ได้สี่สิบเป่า หน้าคนขี้ขานเฮ้ยหน้ามีกว้างคือบ้านคือเมืองเขา ตอนนี้ห้องปั่นก็ได้มาเป็นเรียบร้อย มื้อนี้บ่บ่ตาหับอยู่สามบ่อนพุ่นแหละมื้อนี้ครับ เมื่อยมื้อนี้นะเมื่อยแห้ง แล้วจากนี้แล้วก็ไปหน้าป้า ออกจากหน้าป้าก็จะหน้าน้องอีกสำหรับมื้อนี้นะ เดี๋ยวไปติดตามรับเบิ่งรับชมกัน ว่าหน้าเลยสิได้เข้าหลายกว่ากันในระหว่างสามหน้ามื้อนี้ ก่อนเฮาสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮาก็ กินของอยู่ของกินก่อนนะ
กินของหวานของหวาน
อืม กินของหวานก็เฮ็ดเผื่อมันยังได้หวานๆเนาะ มะฮุ่งซุปธรรมดามันกินโก้ยพี่น้องเอ้ย มันยังได้โก้ยๆอ่ะนะ
มันบ่มีโกย
ในมื้อนี้มีมีโก้ยเฮาก็กินมะฮุ่งไปก่อน
หวานด้วยนะ
ได้อยู่ได้อยู่เอาหมูหุงแทน
เออ <laughs> ก็ยังไม่นะ กองเฟืองข้าวเจ้าตัวนั้นนะ ตัวนั้นคือกองเฟืองข้าวเจ้าแล้วนะ กองเฟืองข้าวเจ้าก็ไม่น้อยนะเพื่ออี เดี๋ยวพอตะมัดปะกระสอบตัวนี้ก่อนสิได้แก้เข้ามือซอย ตั้งบิดนั่นมื้อนี้นะมีแผนไว้ที่สามล้านในบ่ตะต้องไปมื้อนี้ ล้านปลาแล้วก็ล้านน้อง อันเฮ็ดตอนเช้านี่นะคือล้าน หน้าของพ่อเฒ่าหน้าบ่ตะนี่แหละที่กินข้าวอยู่หั่นแหละแต่ว่าหน้าบ่ตะน่ะมีหลาย เพราะหน้ามันน้อยนะได้เข้าตะเลิดได้เข้าสามสิบปลายซอบ ปีแล้วนี่ได้สี่สิบปลายแต่ก็กุ้มกินได้พี่น้องคนมีหลาย คนน้อย อันนี้เสอะ ข้าวเจ้านี่ ขายได้ข้าวเจ้านี่ข้าวเหนียวก็ขายคือกัน แต่ว่าข้าวเจ้านี่น่าจะขายก้อนนะนะ ตอนนี้ทางทงพวกเขากำลังหนวุ่นวันวันสงสัยเต็มสิปั้นคือกัน เดี๋ยวบ่ตาสิมัดปะกระสอบนี้ก่อน มามีท่านบริโมนน้ำเข่าซ้ำ กองเฟืองนี่ทันนัดเลย จนจะเพียงปลายตาล ตอนนี้ก็ เก็บเรียบร้อยสามคันก็คือหมดสำหรับกองนี้นะเหลือกองข้าวเจ้าอาจจะบ่ได้มาอีกคันหนึ่งมาจะสองคัน ไปซะแล้วใส่แล้วก็แจรถจาก สิบ่ล้มบ่เฮาบ่ปิดท้ายห่ำ ล้มง่ายท้องนะ เออไปเลย ไปบาทนี่ ยาวแล้วบาทนี่ เหลือแต่กองเฟืองอ้ายไว้ให้เบิ่งมานี่ กบตาลนี่ อืม เลขสอง ใส่เออใส่เลขสองเลยไป มาอีกสองคัน รวมด้วยช่วยกัน ได้ มาเลยตอนนี้ก็มาต่อล้านที่สามนะสำหรับมื้อนี้นะอันนี้มาหน้าปลาได้บ้าง ของเจ้าของแล้วเมื่อแล้วของน้องสาวก็แล้วแล้ว มาต่อที่หน้าปลา ใต้บึงพริก ตอนนี้รถกำลังลงมา กล่องเข้ามื้อนี้ก็มีอยู่สามกล่อง กล่องนี้น่าจะน้อยสุด กล่องนี้ได้ ได้บ่เจ็ดแปดสอบเนาะกล่องนี้ ประมาณแปดอะ ฮะ ได้บ่สิบ กาย เออ ทางคงปั้นเพนว่ากายสิบ แต่ว่าตาคิดว่าน่าจะเจ็ดแปดสอบ มาเบิ่งนำกัน เอามาของปั้นตัวนี้คือมาทันเหตุการณ์พอดีกับการปู ของร้านที่ผ่านไปนะบ่ทัน โครงปั้นตัวนี้กับโครงปั้นมือเสานี้นั่นบ่คือกันนะพี่น้องเอ้ยโครงปั้นตัวนี้เป็นของไทย ของมือเสานี้เป็นของอัน จากของประเทศใดไม่ได้ถามเจ้าของเขาแต่ตัวนี้เป็นของไทย เกษตรพัฒนา เกษตรพัฒนาขอนแก่นตัวนี้น่าจะโรงงานผลิตมาจากขอนแก่นประเทศไทยเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งสมรรถนะกันระหว่างของไทยกับไอ้ตัวมือเสานี้ว่าตัวใดมันสิ ดีกว่ากันเดี๋ยวมาลองเบิ่งกัน อ่ะมาเบิ่งกันเริ่มลุยกันละ อ่าล่มตีใส่เจ้าของเลยรอบนี้เซ็ตเละตุ้มเป๊ะ หันทิศทาง แบบนี้มัดเข้ายากได้นี่ ตัวนี้นี่น่าจะดีกว่าเลยพี่น้องไอ้เบิ่งการส่ง การส่งตัวของเฟื่องเนาะ เบิ่งการส่งตัวของเฟื่องแล้วก็ตัวนี้ดีกว่าแน่นอน แล้วก็การเอาเข้ากับบอกคือกันนะพี่น้องเอ้ยตัวนี้เอาเข้าใช้กระสอบโต้งเอาเลยตัวนี้ อ่ะเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งกองกองนี้ได้สิบสี่สอบ
เที่ยวแรกเที่ยวแรก
อืมเที่ยวแรกสิบสี่เป่าพี่น้องเอ้ยโอเคอยู่ ย้ายที่ย้ายทางเลยอีกสองกอง กองกองตานน่าจะใหญ่เนี่ยกองนี้บ่ใหญ่ไปเลย แล้วไปกองนึงละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เมยขนาดมื้อนี้ อืม ทั้งหมดนี่จักเราได้เท่าเลยเดี๋ยวยังมีท่านจะสรุปอยู่ ถ้าเบิ่งแล้วพวกเราอยากสรุปไปเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย แล้วแล้วล่ะกำลังเก็บ ที่สรุปก็คือแล้วเลย